อ่ะเก่งจังเลยเก่งจังเลย โยนหนึ่งสองสามเก่งจังเลยเก่งจังเล
น้อง น้องปล่อยไว้ตรงกระมังอ่ะ
ย เออ หนูดีโยนเลยค่ะหนูดีโยนเลย เออ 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 ตึง เออ
สีแดงหายไปไหนไม่รู้แดง
เออ
เอ
โยนนะโยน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 เลยครับ
อ
โยนเออ
แล้วก็ออกเป้า
เออเออโยนเลยค่ะโยน โยนลูกบอลค่ะโยนลูกบอล เออ <laughs> เออโยน
พี่เอาพี่กระจือ
มันอยู่ในกะละมังหยิบเอาลูกเอออ่ะโยนทีนี้โยน โยนเลยค่ะโยนเก่งค่ะ
เราจะโยนไปด้วยแหละ
เออโยนลงด้วยเก่งค่ะเก่งค่ะ
น้องๆ
จุนโตก็โยนไกลๆหน่อยสิลูก โยนไกลๆหน่อยเออ เออ
โยนโยนไกลๆเลยวัดเต้าหลิง
<laughs> ไอ้เย่ โอเคโยนเลยโยนเลยโยนโยนโยน
จุนโต
อ่ะโยนเลยโยนข้ามหัวน้องเลย
เร็ว
โอเคโยนเลยค่ะไอ้เก่งจังเล
เร็วเร็วพี่จะโยน
ย <laughs> หนูดีโยนเลยโยนข้ามหัวเลยเออ โอเค โอเคเก่งจังเลยเก่ง เออ บอกยายจอยมาตายหายายเธอ ตึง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  เก่งจังเลยค่ะเก่งค่ะโยนโยนโยน โยนโยนเก่งเลยค่ะเก่งจังเลยโยนโยนโยนไม่ทัน
หาหนูดีเดี๋ยวนี้เลย
น่าจะ น่าจะ ไป ไป อืม อืม
เอาพี่จะโยนด้วย
อืม เออ เจตาโยนด้วยตาโยนเลย ตาโยนตาโยนโยน ตาโยนยัง
น้องเจตะไม่โยน
<laughs> ตาโยนหน่อยตาโยน <laughs> พี่ยุนโตไม่โยนเลยนั่งเฝ้ากระมังเลยพี่ยุนโตเนี่ย <laughs> ตาเออ เล่นอะไรเล่นแชร์บอล แชร์บอลโยน เออ เออโยนเลยค่ะโยนเก่งค่ะพี่หนูดีเก่งจังเลย ยุนโตก็เก่งยุนโตโยน โอเค ตะโยนหน่อยตะโยน ตะโยนหน่อยตะ โยนโยนเอา เออเอา สอนน้องโยนนะคะ โอเคโยนเลยเออเกตาได้กระมังแล้วครับท่านโอ้โห
โยนกระมังของเจตะ
ชนะแล้วครับชนะแล้วผู้ชนะกระมัง ตาโยนตัวโยนโอเคเก่งยังเลยโยนโยนโยน ตะผู้ได้กระมังไปแล้วโอ้ตะผู้ได้กระมัง เจตะได้กระมังเรียบร้อยแล้ว
Oh, no, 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 no.
อืม
No.
อืมกระมัง เอาให้น้องเล่นด้วยสิลูก นู่นจนตบเออ ศึกชิงกระมังครับท่านศึกชิงกระมัง ตอนนี้ศึกชิงกระมังครับ พี่ก็อยากได้เก่งค่ะน้องก็อยากได้พี่ก็อยากได้น้องก็อยากได้ เอา bye bye ก่อนยันโตะ bye bye จุ๊บจุ๊บด้วยโตะจ้า เออชิกชิงกระมังเจตะเรียบร้อยแล้วครับพิชิตจากกระมังเรียบร้อยอ้าวคุณ <laughs> จอมป่วนเอาไปแล้วครับจอมป่วนเอาไปแล้วครับเอ้ยเอา
อาเชียบดู ดูดิ
ไหนโอ้ยสวยค่ะสวยค่ะ
อืมปูใส่ลุง
จอมป่วนเออจอมป่วนดึงกลับคืนมาครับศึกชิงกระมังก็
อาเชียบปูใส่ลุง ปูใส่ลุง
ไม่ยอมโอ้ยไม่ยอมครับท่านไม่ยอมครับท่านไม่ยอมครับท่าน อ่าแม่โยนไปให้แล้วอ่าแม่โยนไปให้แล้ว
โอ้ยนางงามเพิ่นยังดัง
เอาโอ้ยโยนไปแล้วครับ ตึง ตึงเก่งจังเลย